เบิ่งมุมนี้แหละหรูหราขนาดเลยเนาะมาใส่แล้วมืดไปแล้วทุกคน เพราะว่าเพิ่นติดป้ายแล้วดิอ้าเบิ่งนี่คุณน่ะมืดเลยเบิ่งด้านนี้แหละอันนี้บรรยากาศทางนอก โอ้เพิ่นสิมีงานได้นี่นะเนาะว้าวว้าวกงกันข้ามกับไอเต็กเลย อันนั้นที่เป็นไอเต็กอันนี้บิ๊กซีทุกคน มีบาร์บีคิว ธนาคารพงสวรรค์
ที่ลงอันนี่หวะ
เด
ที่ลงคิว
ลงนี่ก็ได้ สบายดี สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเด้อ ทุกคนก่อนที่สิไปไทยน้องลี่มีเวลามาแวะบิ๊กซีทุกคน ห้างบิ๊กซีสาขาแรกอยู่ลาวนะทุกคนเนาะกงกันข้ามกับไอเต็กเลยทุกคน นี่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าคนหลายบ่เด้อบ่ฮู้ว่าลานจอดรถเต็มบ่เนาะเพราะว่าน้องลี่อ่าบ่ได้เอารถใหญ่มาเนาะก็เลยบ่ได้เข้าไปบ่นั้นน้องลี่นั่งรถจากตลาดเช้ามาจากคิวรถตลาดเช้ามานี่ราคา หกพัน กีบทุกคน โอเคปะเดี๋ยวเข้าไปกันเลยฮ้อนแฮงปะตรงกันข้ามกับไอเต็กตึกไหมเปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงจนฮอดสิบโมงเราสิไปเข้าทางหน้าเลยทุกคน เข้าบอนที่เพิ่นน่าจะจัดงานช่วงสงกรานต์โอ้ฮ้อนขนาดฮ้อนคือหน้าสิไหม้เลยทุกคน มาทุกคน น้องลี่ออกมาแต่ลองซานยังบ่ทันได้กินข้าวปะนี่คิดว่าสิมากินข้าวอยู่นี่ทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งห้างบิ๊กซีอยู่ไทยกับอยู่ลาวมีอย่างที่คือกันแล้วก็มีอย่างที่ต่างกันเด้เนาะค่ะยังบ่ฮู้ว่าบ่อนใดเป็นบ่อนใดเลยทุกคนอ๋อบ่อนกินอาหารแม่นไปทางนั้นหรูหราทุกคนบ่อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองก่อนมีมีสามชั้นทุกคนมีชั้นใต้ดินมีชั้นนี้แล้วก็มีชั้นเทิงเนาะไปเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปชั้นเทิงบ่อนที่มีอันซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะยังบ่มีแต่ เค เอฟ ซี ทุกคนโอ้เดี๋ยวมีทางลงไปทุกคนแปลกใหม่ขนาดอันนี้คือครั้งแรกอยู่ลาวเลยทุกคนเบิ่งมุมนี้แหละหรูหราขนาดเลยเนาะคนลาวมาหลายทุกคนเนาะถ้าหากมีห้างนี่แล้วน่ะคนลาวสิไปเวียงจันทน์เซ็นเตอร์น้อยลงไปพาร์คซันน้อยลงไปไอเต็กน้อยลงสลายกะสิมาพี่แหละบัดนี้นะไปไปเบิ่งโซนอันนั้นไปเบิ่งโซนอันนั้นมาก่อนแล้วจึงสิมาลงบ่อนนี้เพราะว่าอยากลงคันไดเลื่อนตัวนี้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เป็นมื้อเข้าการทุกคนคนบ่หลายปานใดเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งราคาเครื่องทุกคนสิแพงบ่ เบิ่งแผ่นเพิดเบิ่งแผ่นเพิดก่อน เพราะว่าฮูราคาแผ่นเพิดนี่อันนี้มามีโปโกะบ่ฮูราคาไปเบิ่งแบรนด์แบรนด์หนึ่งหันเพิ่นบอกว่าราคาอยู่นี่หันแอบแอบแรงอยู่ทุกคนอันนี้บ่ฮู้ราคามันนะกูนกูนตัว เอ็ม ตัว เอ็ม ซึ่งสิฮู้ราคามันบ่ฮู้ราคามันอันนี้บ่ได้ซื้อเพราะยังบ่มีลูกจักเทื่อ <laughs> เบิ่งนมอันนี้แกบ่มีบ่มีแนวซื้อบ่เคยซื้อโอ้เบิ่งบรรยากาศแม่ทุกคนหรูหราขนาดเลยเนาะแม่คืออยู่ไทยเป๊ะเลยตามแบบจัดเครื่องจัดอย่างเนาะแต่ว่าเออคือเลยคือเลยนี่มีลดราคาคืออยู่ไทยเลยถ้าหากบ่แม่นบิ๊กซีตามห้างลาวทั่วไปหันละแม่นบ่มีแบบลดราคาเด้อทุกคนคักเนาะถ้าอยากรู้ต้องมาเบิ่งอันอันที่เราใส่อยู่ทุกมือประมาณแบบนี้แหละอันที่ใส่อยู่บ้านค่ะทุกคนอยู่แถวบ้านน้องลี่เอาไปขายค่ะนะแบบนี้แหละราคาน่าจะสามสิบปลายพันทุกคนอยู่นอกเนาะอันนี้สี่สิบเจ็ดพันห้าร้อยกีบมันกะแพงกว่าน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะกระสมอยู่ห้างหันแหละเด้อเนาะมีน้ำมันมะพร้าว โอ้ทุกคนบ้านนี้มีห้างไทยมาเปิดอยู่แบบนี้ละคนลาว ที่เพิ่นมักซื้อแบบคนมีเงินนะเพิ่นมักแบบข้ามไปซื้ออยู่ไทยนะเพิ่นอาจสิบ่ไปแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นมีบ่อนซื้อละเนาะมึงแม่มีบักหลายๆยี่ห้อนะ เขาเข้าไทยก็มีได้บัดนี้ อันนี้ข้าวเหนียว บ่เคยซื้อข้าวไทยกินจักเทื่อบ่ฮู้ว่าเป็นเดี๋ยวเด้อ ไปประมาณนี้แหละ ทุกคนลืมให้เบิ่งอย่างเบิ่งเนี่ยคนมาซื้อนมจนแบบเกลี้ยงเลย เนาะเบิ่ง บางอย่างมันน่าจะถูกกว่าอยู่ทางนอก หรือว่าบางอย่างกับแพงกว่าทุกคน ไปเดี๋ยวมาเบิ่งมีอันใดมืดแดง ว้าเบิ่งกบ อันนี้เพิ่นยังบ่ได้เอามาใส่หรือว่า อู้เพิ่นเอามาใส่แล้วมืดไปแล้วทุกคนเพราะว่าเพิ่นปิดปลายแล้วดิ ว้าเบิ่งนี่ คุณน่ะ มืดเลยเบิ่งด้านนี้แน่ เบิ่งด้านนี้อีกคุณน่ะ มันทึกว่าหรือว่าจังได มันมันน่าจะเป็นเกิบที่มีแบรนด์ละ เพิ่นเอามาหานาเบิ่งนี่ ว้าเบิ่งแม่มา เกลี้ยงเลยวันนี้นะว้าว คุณน่ะ อ่ะขอถามแด่อันนี้ฮะนั่นมืดล่ะ โดย มืด บ่แม่นว่าเพิ่นยังบ่ได้เอามาใส่ได้มันมืดแท้ๆ เพราะทุกคนบ่คิดว่าอันสินค้าสิหมดได้เพราะว่ามันเป็นห้างใหญ่ถ้าเป็นแบบเซเว่นเอออันนั้นก็เข้าใจได้เนาะแต่อันนี้เป็นห้างใหญ่หั้นน่ะแต่ก็หมด ไปเดี๋ยวสิไปกินข้าวก่อนทุกคน ทุกคนคนหลายอยู่ในขนาดมื้อนี้เป็นมื้อการถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แห้งบ่ว่าเบิ่งไหม ไปเอาเงินเข้ามาแล้วแสนสามสิบพันเดี๋ยวมาเบิ่งอาหารทุกคน เป็นเอสโซคืออยู่ไทยเลย มีเฝอเหือน้ำตกเลยสิเอาเฝอเหือนี่แหละ ราคา ราคากับปกติคืออยู่ห้างทั่วไปนั่นแหละ ตอนนี้ได้อาหารแล้วทุกคนราคาสี่สิบพันกีบประมาณ หกสิบกว่าบาทนี่แหละทุกคนการถือว่าโอเคอยู่กะซ้ำราคาห้างทั่วไปนั่นแหละเนาะ ตอนแรกน้องลี่คิดว่าคนขายท่านจะเป็นคนลาวคนขายห้างนี่เป็นคนไทยเด้อทุกคนเลยเนาะคนไทยเพื่อนมาขายอยู่พี่ แต่น้องลี่กับโบฮูว่าแต่ละห้างท่านเป็นคนไทยเมืดบอเนาะน่าจะมีคนลาวนำติ คนหลาย คนหลายทุกคน แล้วก็ ซื้ออัน ขนมถาดไข่มาได้ทุกคนอันละสิบพันกีบอยู่ไทยขายอันยี่สิบบาทหรือว่าอันสิบบาทชื่อบ่ได้ เบิ่งบรรยากาศไหมคนเต็ม โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนหลังจากที่กินข้าวแล้วสิพาไป พี เอฟ ซี ลงอัน บันไดเลื่อนลงไปสั้นลุ่มลุ่มหันว่าสิมีอีหยังเนาะนี่กับโบโฮคือกันเด้อ อันนี้ฮันสั้นสูงสุดทุกคน กินขนมทาดไข่ทุกคน โอ้กรอบขนาด แถวนี้คนมาหลายอยู่แล้วทุกคน เพราะว่าคนมาซื้อคำอยู่ไอเต็ก แล้วเพิ่นกันเลยมานี่ โอ้กรอบขนาด แซ่บ ชั้นสอง ชั้นสองนี้บ่มีอย่างเดียวทุกคน พิซซ่ายังไม่ได้มาเปิดเนาะอเมซอนก็ยังคือกัน ลงไปชั้นใต้ดิน หรือว่าแบบนี้ หรือว่าแบบนี้เพิ่นเอิ้นว่าอันสองชั้นว่ะทุกคน เพราะว่าชั้นสุดท้ายก็จะเป็น ชั้นใต้ดินลานจอดรถนะนะ เบิ่งรอบๆไหม มาเลาะบิ๊กซีเทื่อเดียวมือเดียวนึงแล้วว่าเกือบขาดซ้ำมึงไหม เมื่อกี้นี่ทวงว่าโอ้เกิบผู้นี่งามเนาะเสน่ห์เกิบขาดเลยทุกคน มีคนเหยียบเกิบแล้วพอดีดึงออกขนาดขาดเลย เมื่อบิ๊กซีนะ โอ้ เหมือนตกนรกเลยฮ้อนแฮง คิดว่าน่าจะได้ไปรอซื้อเกิบต่อทุกคน ตอนนี้มาไอเต็กแล้วทุกคนกลุ่มกันข้ามกับบิ๊กซีมาเลาะซื้อเกิบเพราะว่าเกิบขาดก่อนที่จะไปไทย มีแต่ตัวน่าฮักแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามักแบบใดยังบ่เห็นแนวมัก บรรยากาศอยู่ไอเต็ก ถ้าผู้ใดสิมาซื้อเกิบอยู่ไอเต็กนี่มาได้ทุกคนชั้นสามราคาบ่แพงปานใด
สรุปก็คือได้ซื้อเกิบใหม่ทุกคน ราคา หกสิบห้าพันกีบเนาะ ราคาเกิบอยู่ไอเต็กตึกใหม่หั่นน่ะชั้นสามเด้อทุกคน ถ้าผู้ใดอยากไปซื้อหั่นน่ะ ราคาบ่แพงเนาะ บางคนหั่นน่ะเขาเจ้าเอาไปขายมาซื้อต่ออยู่นี่แหละทุกคนเนาะ มีแต่เกิบ เกิบมีแต่คู่งามๆซะ น้องลี่หลังจากที่ได้เกิบแล้วก็มาคิวรถไอเต็กทุกคนเพื่อที่สิกลับไปคิวรถตลาดเช้าเนาะทุกคนเนาะ เพื่อที่สิข้ามไปไทย หลังจากที่ได้เกิบแล้วก็ ย่างมาทุกคน แต่ปรากฏว่าย่างมาแล้วนะคิวรถนั่นคือแบบบ่มีรถเลยทุกคน คือคิวรถฮ้างนี่แหละ แต่เห็นรถที่เขาเจ้าบ่ได้ใช้หั้นนะจอดเต็มอยู่เนาะ สถานีรถเมล์ไอเต็กทุกคน แต่ว่าอยู่หันเพิ่นเขียนบอกว่าไปสนามบินไปหลายบ่อนอยู่ทุกคนเนาะ แต่ว่าเห็นแต่รถจอดแบบคันเดียวจอดที่สิออกหั้นนะ เนาะ เหลือนั้นก็แบบจอดทิมไว้แล้วก็บ่มีคนเลยทุกคน และสรุปน้องลี่ได้กลับก็คือมีรถอีกคันหนึ่งเขาเจ้ามาจากอันตลาดเช้าทุกคนมาฮับคนอยู่นี่มาส่งคนเนาะ แต่ก็บ่มีคนมาจักคนเลย เนาะ แล้วพอดีน้องลี่เห็นน้องลี่ย่างกลับไปบิ๊กซีอีกเทื่อนึงทุกคน แล้วก็กลับมาบ่อนนี้อีก สรุปก็คือกลับมาบ่อนนี้นะที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่นะส่งเทื่อทุกคนจึงได้กลับไปเนาะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะสำหรับบิ๊กซีระหว่างไทยกับลาวกะยังบ่เห็นความแตกต่างปานใดเนาะทุกคนคล้ายคือกันเลย